หมอ chidphant
หมอชิพันธ์
แล้วก็เพื่อนทั้งหมดเลยอ่ะ
เพื่อนหมด
กูจะเลี้ยงปลดเกษียณ
เป็นเจ้าภาพ
มึง อ่ะต้องทำตัวให้ว่าง
โอเคอาหารเช้าเจอกัน
กูกำลังหาที่อยู่แต่ตอนเนี้ยคุยกันเบื้องต้นคือ
สตหีบสัตหีบ สัตหีบ
มันมาก
สัตหีบพูดง่ายว่าคุณนกบอกให้สัตหีบแต่เดี๋ยวก่อนรอสักครู่ให้รอไปก่อนแต่9 ตุลาเนี่ยเพราะว่ารุ่นเราปลดเกษียณหมดแล้วเพื่อน
คอย
นะ
คอยหน่อย เออเปิดอย่างนี้หมดเรื่องจะได้รู้ว่าใครบ้าง
เออ
<laughs> จะได้ไม่ต้องถาม
แล้วมึงจะเอายังไงมึงก็บอกมา
มาเดี๋ยวใครยังไม่นอนยังไม่ง่วงนอนมานั่งกันก่อน
มึงบอกอยากให้ไป
อยากชนว่ะ
เออไปที่ตาดไปตาดดีกว่า
เออมึงก็บอกมา
ใครยังไม่ง่วง
ไปตาดไปตาดมี
แต่มันยังเหลือ
วันนั้นน่ะอยู่
รีสอร์ท
เวลาไงแ
ระยองไง
มีรีสอร์ท
ต่เบื้องต้นน่ะ
โอ้โหไปงานต่อกูก็งงชิบหาย
กูบอกแล้วว่ากูอ่ะ ทีแรกกูบอกกับไอ้รองเพื่อนเราประหลัด
เออใช่ใช่ใช่
สู้อยู่แล้วหนุยไม่
ไอ้จรัสชัยหมอชิดพันธ์
อยากรู้ไงอยาก
ได้ต้องสู้
ไอ้เปียกไอ้อะไรทุกคนเนี่ย
รู้ว่ามันจริงหรือเปล่าวะ
หนุยต้องสู้หนุยอยู่แล้ว
ว่าเราจะกลับมาสัตหีบ
โอ้โห
แต่กูจัดการเองเรื่องค่าใช้จ่าย
ฐานอากาศ เราไม่ยอมแพ้อยู่แล้ว
ไง
กูจะเดี๋ยวกู
ได้
ฐานอากาศนี่ไม่ได้แล้วหนุยนี่มันแข็งอยู่แล้ว
หาแนวร่วมเหมือนมึงกับกูอะไรเนี่ยเรื่อยๆเฉยๆ
วันนั้นน่ะเอาแบบไปขวดจริงๆเพื่อนแล้วเช้าไปนอนอ่ะโหสุดยอดอ่ะ
ไม่ได้มัน
เออ
เห็นเพื่อนอยากจะมาเจอเพื่อนแต่ว่าเสร็จแล้วโอ้แต่ว่าต้องสู้เพื่อนได้
เออโจ้อยากจะจัดไปตาดอะ
เออ
ใช่
มีเพื่อนอยู่ทำรีสอร์ทอยู่อะ
ร่างกายไม่ใช่
โอ้ร่างกายไม่ใช่
ก็อยู่ที่มึงไงก็มึงเสนอมาก็มึงก็ว่าไป
เอาใจมันสู้กันไม่ได้หรอกเพื่อน
มึงมีไลน์ไอ้หมอชิดเปล่าไอ้หมอ
หนุ่ยแน่นอนจริง
chidphant อ่ะ
มี
ไม่มีมันลบไลน์กูไปแล้ว
ไอ้คุยเนี่ยมันบอกมีอยู่แล้ว
เอาหนุ่ยมานั่ง
แต่ใช่ไหม
เออ
เรื่องไปนอนเขาไม่หลับ
มันเคืองกูไอ้เหี้ยมันไม่มามันเคืองกู
นอนนี่นอนไปเถอะ
ไม่มีปัญหาไอ้ตรงเนี้ยไม่มีปัญหาเราคือกูกำหนดแล้ว
ชีวิตแม่งต้องสู้ด้วย แต่แม่งทรมานใช่ไหม
ที่แรกกูกำหนดวันที่2 ตุลาแต่รองปลัดชัยอ่ะมันบอกว่าเอ้ยเลยไปหน่อยเว้ยกูเลยว่า
รองปลัดชัย รองปลัด
เอ้ยรองจรัสชัย
ไม่ มันเลื่อนไปแล้วที่ 1 9 ตุลาเพราะยังไงไหนๆมันก็ 2 ตุลามันก็ชั้นชิดไป
อ่ะ เออ ก็เลยไอ้รองจรัสชัยมันบอกว่าให้ไป9 ตุลากูว่าโอเคดังเมื่อไหร่ก็ได้ไง
ได้ไม่เรื่อง
มึงคุยใครอ่ะ
คุยกับไอ้เฮียโจ้
โจโจ
เฮ้ยมันเพื่อนมัน
ไอ้ มันชื่อไอ้เฮียโจ้
ตอนนี้โจ้ยังงงอยู่ว่า
ไปพูดกับมันเลย
มึงจะเอาวันไหนกูไม่เกี่ยวไม่
เออถ้าจะไปไหนยังไง
โจ้บอกว่า
มึงบันทึก
ก็ได้แหละแล้วแต่เพื่อนอ่ะ
ไว้ก่อนว่ามันพูดอะไรกัน
มึงจะเอาวันไหนไม่เกี่ยวกู
แต่ว่า 9 ตุลาเรา
คุยกับมันเลยนะค่อยคุยกับมัน
เดี๋ยวโจ้บอกว่า
ต้อง รวมพลังอ่ะพูดง่ายคือไม่ว่า
มึงจะเอาวันไหนก็เรื่องมึง
ใช่
เราก็มานะ
ทำไมนี่
เดี๋ยวโจ้บอก
เออแล้ว
ใช่
มึงจะเอาวันไหนก็
มึงก็ไปตาดก็
อย่าไปหวัง
บอกมา
ตาดไปบ้านไป
กับมัน
กูว่างกูว่าไป
เฮียไปกับอะไร
ใช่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 
ไอ้ที่เราเคย
กูไม่ว่างกู
อย่าไป
ไปอ่ะ
ไม่ไปกันนั่นแหละ
หวัง
สท
อย่าไปหวังอะไรกับมันไอ้โจ้
เออ
ไอ้โจ้ แล้วโจ้มีปัญหาแล้ว9 ตุลากูเสือกไม่ว่างนี้
อย่าไปหวังอะไรกับมัน
นั่นแหละก็แล้วแต่มึงเนี่ยแหละก็คือถ้าไม่มีที่ไปก็แสมสารบ้านกู
มัน
หรือสหีบอะไรแค่นี้ก็ใกล้ๆเพราะว่าสหีบมันเยอะอยู่ไง
จบ
อันนี้คุยกับโจ้
มันต้องไม่ต้องเดินทาง
มึงคุยเรื่องส่วนตัวอย่าไปวางแผนอะไรนะ
เออ
คุยกับโจ้ที่ถอดเสื้อป่ะ
เดี๋ยวกูดูดำเนินกู
ใช่ป่ะโจ้เดียวกันป่ะ
เดียวกัน
โจ้ถอดเสื้อ
จะดำเนินการเองกูรับดำเนินการเองหมดแหละ
โจ้อยู่ในสินนั่นแหละ
ไอ้โจ้ที่เสียหนูเทพแม่งมันมาก
โอเค อย่าไป
มัน
เออ
หวัง
ในภาพมันจะมีเฮียกับหมากอดกันสองตัวใช่ไหม ที่ถอดเสื้อไอหมาไปนอนแล้ว
โอ้
ไม่บางที
ไอเฮียไม่มา
คือมันใกล้กันเพราะเราเด็กสัตหีบไง
โอ้ชิดพันนี่ตายเจอ
เดี๋ยว กูดูแลตรงนี้เอง
ชิดพันเป็นคนที่
แกเห็น
เก็บ
เดี๋ยวกูจะ
ไหมแกเห็น
ข้อมูล
ดูว่า
รูปแกเห็น
หมดเลยนะ
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
รูปแล้วไหม
บอกให้คนนี้น่ากลัวที่สุดคือชิดพัน
อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยว กูว่า
เก็บข้อมูลเยอะมาก
เดี๋ยวกูจัดการเองแหละเพราะว่าคุยกับไอ้
ข้อมูลเยอะ
แล้วก็
จรัส
ด็อกคิวเมนต์
รู้เรื่องทุกเรื่อง
ชัยแล้ว
พวกเราก็ทำงานไปเถอะ
เพราะตอนนี้มัน
เนี่ยเขามีข้อมูล
แต่ว่าผม
อยู่
เพื่อน
happy ดีใจมากกับชิดพันธ์มากชิดพันธ์เป็นคนที่
โคราชอยู่วังน้ำเขียว นะ
กูอะ
บอกกับเพื่อนแล้วชิดพันธ์ตอนนี้เขาเหมือนกับเป็น center
เออแล้วเดี๋ยวโทรหามึงอีกที
แล้วล่ะ
ในไลน์เนี่ยชิดพันธ์เป็นคน
นะ
จรัสชัย
ที่คอยเชื่อม
แล้วมึงเมายัง
เขาไม่ทิ้งพวกเรานะ
บางทีเราไม่มีเวลา
มึงถอดเสื้อยังมึงถอดเสื้อยัง
เอานี่ก่อน เขายังไงเขาไปเตรียมลม
คือทิ้งไว้ไม่เป็นไรแต่ว่าความหมายคือว่าใน
โนดไปนอนไป
ไอ้หนีไปกกเมียแล้วแดกมะพร้าวไป5
ไลน์เนี่ยแต่ละคนไม่มีเวลาแต่ว่าชิดพันธ์เนี่ยมันรู้เรื่อง
ลูก
คนก็
ไม่
ไม่ไหวจะนั่งอยู่ไหม
จะเข้ามาแต่ว่า
ผมมองอย่างนี้
ผมชอบใจชิด
ไปไป
เออ
คนบางคนเนี่ยเขา
พันธ์ตรงเนี้ย
<laughs> ไอ้แม่งแดกมะพร้าวไป 5 ลูกพาไอ้ซิมไปนอนแล้ว
โอเวอร์ผมก็เจอนะ ที่พันเนี่ยเขาเตรียมจม
เออ
เขาไม่สนใจแล้ว
โอเคโอเคแล้วเจอกันแล้วเจอกัน
เพื่อนผมนั่งเรียนจ่าด้วยกันนะไปเตรียมทหารนะเขา
โอเค
อ้าวครูนกยังอยู่เนี่ยครูนก
มีไหม